ถ่ายแล้วเหรอ
นี่ครับถ่ายกล้องนะครับ คลิปนี้คุ้นๆนะเหมือนคลิปที่แล้ว
เหมือนคลิปที่แล้วไหนวะ
คลิปแรกอ่ะไม่เหมือนคลิปแรกอ่ะ
เหมือนปกคลิป วอล์กหนึ่ง ที่จะมีอะไรขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูป
เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปแบบดีๆดีกว่าเราไม่ได้เปิดคลิปแบบดีๆแล้วอ่ะโอเคครับสวัสดีครับพวกเราเดอะรัตครับก็ครับก็
เอาเดี๋ยว
นี่นะครับพวกเรามาแล้วนะครับมีผมกับตากล้องครับตากล้องครับอยากเห็นหน้าครับตอนนี้ อยากเห็นหน้าตากล้องครับตอนนี้
กำลังกินข้าวอยู่เลยสวัสดีครับนี่เห็นแบบถอดแมสด้วยนี่ไง
นี่ครับ ก็คือ นั่งแดกข้าวอยู่นะครับตากล้อง
ครับ
สามสองหนึ่ง ก็คลิปวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับปีสองพันยี่สิบสองครับเป็นคลิปแรกของช่องเรานะครับก็
นี่บอกห้องเราห้องเราในปีนี้
ช่องเราในปีนี้ครับเป็นคลิปของช่องเราในปีนี้ครับแล้วก็คนที่จะหายไปจากช่องเราครับที่เรารู้กันไว้แล้วก็คือ
พร้อมเทน
พร้อมเพนนะครับที่หายไปแล้วก็เหตุผลก็คืออยู่คนละโรงเรียนนะครับแต่ถามว่าเรายังถ่ายคลิปกันอยู่ไหมเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะเราก็ยังอยู่ใน Discord เล่น Valorant เหมือนเดิมนะครับ
แค่มันไม่ได้เข้าคลิปด้วยกันเฉย
ได้ครับแค่เราไม่ได้เข้าคลิปครับแต่เราก็คุยกันตลอดนะครับก็ วันนี้ครับเราจะมีการตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับก็คือการตรวจโพรงจมูกครับรูจมูกของเรานะครับเขาจะเป็นแทงแบบเชือกเข้าไปนะครับแล้วเลือดเราก็จะออกครับก็นี่ครับเพื่อนเราครับเพื่อนเราครับเพื่อนใหม่ครับ ฝากไอจีนะครับฝากไอจีนะครับ
อ่ากิติครับ K E T T E Y T ครับ
ฝากไอจีนะครับ
ไม่เล่นนะครับไม่เล่น
โอเคครับเขาไม่ฝากนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่เราตรวจ เอ ที เค หรือเราทำอะไรต่างๆกันเลยครับไปดูครับเดี๋ยวตอนนี้ครับ
ยังยังไม่ถ่ายเลยต้องใจเย็นดิ
ไปเหรอ เดี๋ยวอันนี้เรื่องเอาแผนไปครับ เดี๋ยวเกมบรรยากาศโคตรเก่าอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราขึ้น footage เก่านะครับคือ footage ที่เราถ่าย insert ตอนเก่ามาขึ้นนี่ครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันเลยครับไปครับ เนี่ยห้องน้ำเราครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำจุดเดิมนะครับเราจะทำแบบทุกอย่างแบบ concept คลิปแรก คลิป vlog เท่าไหร่นะ
วอล์กหนึ่ง
vlog หนึ่งครับเราจะทำแบบ concept คลิปแรก vlog หนึ่งครับก็ นี่ครับเรามสี่นะครับก็เราไม่ใช่พี่ใหญ่ของมต้นเลยนะครับตอนนี้เราจะไปห้องน้ำครับ
ตึกห้ากันต่อไป
ใช่เราไปตึกห้าไปทำไมก็ไม่รู้นะตากล้องก็ต้องไปอ่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องมีการตรวจ เอ ที เค ครับโอ้โหโคตรน่ากลัวไอ้เชี่ยกูกูแบบว่าแบบว่าโดนแทงจมูกแล้วแบบเลือดออกแบบ ตายอ่ะโคตรน่ากลัว
ให้ดูบุหรี่ให้ดูบุหรี่แล้วก็จะมีคนยืนอยู่นี้ปุ๊บ บุหรี่แล้วมีขึ้นลุกขึ้นรูป
ใครดูบุรี เฮ้ย เฮ้ยจ้าไปเดี๋ยวครับ
ให้ดูบุหรี่
เฮ้ย จานเขาเท่มากเลยนะ ตรงนี้นะครับคนก็จะชอบกระโดดเรียนกันตรงนี้ครับ
กระโดดเรียน
<laughs> หนีเรียนครับก็คือ เขาจะโดดเรียนด้วยกันตรงนี้ครับเกิดไปตรงนู้นครับเขาก็จะวิ่งไปนู่น ข้างหลังครับข้างเราข้างหลังโรงเรียนเราติดของเราก็จะเป็นที่เด็กนักเรียนเขาโดดบนเอ้ยคนโดดเรียนบ่อยๆเฮ้ยไม่ใช่ครับหยอกหยอกนี้หยอกนะนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะ คนเขาจะเป็นกระโดดข้ามนู้นปึ๊บ เขาก็โดดข้ามไปใช่ไหมเขาจะวิ่ง ไปนู่นเลยไปทางขวา ไปไปตึกห้ากันเราให้ดูแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้ครับก็ อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไอ จี ครับคลิปเราอาจจะแบบเปลี่ยน เปลี่ยนคอนเทนต์นะครับเป็นแบบอื่นนะครับแบบแบบเป็นสไตล์อื่นแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราอาจจะไม่ได้โบ๊ะบ๊ะเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากด้วยนะครับฝากจีพวกเราด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ที่เราถ่ายกันเลย
ถ่ายอะไร
เราไปดูตอนที่เราตรวจ เอ ที เค กันเลยครับ ไปฮะ ไป อันนี้คือเราตรวจเสร็จแล้วนะครับ ไม่เจ็บครับแม่งไม่มีความเจ็บเลยแต่ผู้หญิงทิ้งกันเจ็บกว่า อยู่ทูครับครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่ครูเรานะครับก็ เดี๋ยวมาดูฝั่งไอ้หอมมากครับว่าวันหนึ่งมันจะทำอะไรมั่งครับก็
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับ The Lust Film ครับเอ่อ อยู่กับนนท์ครับทำงานอวินครับแล้วก็นั่งดู The Lust Film ครับ จริงๆเราทำงานอวินนะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่อันนี้ทำงานอวินอยู่ นี่ครับใช่ไหม ครับก็เอ่อ
ก็ผลตรวจนะครับของเราเป็นเป็นบวกทั้งคู่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ
เออไม่ใช่เป็นลบครับเป็นลบเป็นลบทั้งคู่
เป็นเป็นบวกนี่ชิบหายเลย
อ่ะปกตินี่คุณชอบฟังเพลงอะไรครับเนี่ย
ฮะ
นี่คุณชอบฟังเพลงของใครครับเนี่ย
อ๋อ Travis Scott ครับ
โอ้โห
เพลงเขาดีนะ
ไม่ใช่ ริวหรือเปล่าริวอะไรสักอย่างหรือเปล่าริวอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ริวเอ็กริวเอ็กเพลงดี
โอ้โห
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แบบแบบขอยังใส่เสื้อดำ ขอขอแบบแปะให้แบบ ตัดต่อได้นะ แล้วทำไมต้องค้างอ่ะ
ก็ขึ้นไอจีไง
ลงคลิปบ่อยๆนะ เออเราเป็น เอฟ ซี นะ ช่วงนี้คนติดเยอะ
ตื่นสายอยู่นะตื่นสายอยู่คุณคุณธุระอยู่
สวัสดีครับ
ว่าครับ
สวัสดีเฉยๆโทรศัพท์แบงค์ครับ
อ๋อโทษนะครับ อ๋อ
นะครับ
ของของใคร
ของแบงค์
สวัสดีครับ
ครับอยู่กับช่อง The Lust Film ครับ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ใครวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้สสค่ะ มีโฮอะไรไหมคะ
ไปครับไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม การติดประตูชั้นเลิศระดับสถาปนิกร้อยล้านยังต้องยอม ติดอย่างนี้นี่เขาติดกันอย่างนี้แอร์ต้องออกได้จะได้มีรูลมระบายอากาศ
ไหนไหนลองสาธิตก็เปิดประตูดิไอ้ชี้หอมฮาชัวร์ช็อตนี้หอมชาชัวร์
ไม่ออกวะ
เลื่อน
อ๋อ ไม่ออกวะ เอาได้ทีแอบเอาต้องเล่นอย่างนี้
อุ้ย
โหบอกแล้ว
เฮ้ยผู้หญิงสวย
โอ้เข้าห้องดีกว่าเฮีย
เข้านี่นะ เราคนคนนี้กันเลยครับคนนี้กันเลยเคยฟังเพลงของริวของริวเอสพีครับเคยไหมเคยไหมเคยไหม เคยไหมไม่เคยเขาไม่เคยฟังพี่เคยฟังของ ดี เอส พี ไหมครับเพลงเขาอะ
ใครวะ
โอเคครับจบนะครับขอจบการสัมภาษณ์เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเคครับก็ เรียนคาบแรกมาผ่านเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับก็ไปดู footage ของไอหอมมานะโอเคครับไปดูเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ The Lust Film ครับ วันนี้เอ่อเรียนฟิสิกส์ครับผม เอ่ออยู่กับออร์กา ขึ้นไอจีมา ปึ๊บ นี่ครับโอเค อยู่กับรัชพลพัฒราชอีกแล้ว คนนี้คนนี้ ปึ๊บขึ้นไอจีมา สวัสดีครับ อยู่กับแบงค์ครับ แล้วก็ พอดีพลพอดีไม่ใช่พลนี่พลสันนะฮะ แล้วก็ไอ้นนท์แล้วก็ คาค่า สวัสดีครับ ครับผมก็กำลังเรียนฟิสิกส์ครับผม ก็เดี๋ยวสวิตช์กล้องขึ้นไปดู เอ่อ ดูภาพ ดูดูภาพ เอ่อเรียนห้องสภาพห้องเรียนฟิสิกส์ครับผม
สุดท้ายเสียงไม่เข้า
Cinematic mode
สีชมพู สีม่วง สีแดง ขออยู่บนทะเลทราย
ไอหอมบอกกูได้งานอีกอ่ะ
ทะเลสาบ มหาสมุทร ทุ่งหญ้า
พอแล้ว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 
ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง นะครับบ่ายโมงสี่สิบโดยประมาณนะครับก็
สี่สิบหก
พวกผมนะครับเลิกเรียนเสร็จแล้วครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งดูดิ ก็นั่งเหงาอยู่สองคนนะก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรต่อก็ชีวิตมันนึงเออวันนี้มันอาจจะแบบตัดแบบตัดตัดไปไปประมาณครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะถ่ายมันไม่รู้มันจะถ่ายอะไรครับมันก็เหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมกินข้าวเหมือนเดิมครับ ก็นี่ครับ
แค่ไม่มีพร้อมเพนอะไร
ใช่ครับแค่ไม่มีพร้อมเพย์เหมือนเดิมนะครับ คลิป
แค่ไม่มีพร้อมเพนเหมือนเดิม
คลิปมันก็จะหาน้อยลงมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรครับเอครับเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตที่ผมถ่ายเลยนะไปดูไป โอเคครับ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะก็หมดไปหนึ่งวันแล้วครับก็ เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับก็นี้ครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากฝาก ไอ จี พวกเราด้วยครับ ทั้งหมดนะครับทั้งคนที่อยู่ทั้งไม่อยู่นะครับก็ ใครชอบนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มาครับ ส่วนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ